ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการใช้ Google Form กันค่ะ ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ต้องเข้าเมนูของ Google ก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าต่างของ Google นะคะ ง่ายๆเลยค่ะ เข้ามาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีลงชื่อเข้าสู่ระบบข้างบนมุมขวาด้านบนนี้นะคะ นี่นะคะ ก็คลิกเข้าไป นี่นะคะ นี่ดิฉันก็จะเป็น สมัครสมาชิกไว้แล้วเนาะ ก็จะมีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่มีบัญชีเนาะ ตรงด้านขวามือของเรานะคะ จะมีสี่เหลี่ยมสองสี่เหลี่ยมให้เรา ใส่อีเมล address แล้วก็ใส่รหัสลงไปนะคะ ก็ทำการสมัครง่ายๆได้เลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครมี อีเมลแล้วก็ สมัครไว้ก่อนหน้าแล้วก็คลิกเข้าไปเลยนะคะ นี่นะคะ ดิฉันก็คลิกเข้าไปแล้วก็จะทำการใส่รหัสค่ะ ก็ ลงชื่อเข้าใช้หรือ Enter ลงไปนะคะ มุมขวาด้านบนค่ะ อ่า ตรงนี้เนาะ ตรงนี้จะมีอีเมลเราขึ้นนะคะ แสดงว่าเราได้ อ่า เป็นสมาชิกแล้วก็ได้สมัครเข้าใช้ อ่า ของ Google แล้วนะคะ แล้วก็จะมาคลิกตรงสี่เหลี่ยม เก้าสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วก็ ทำการคลิกเข้าไปนะคะ จะมีโปรแกรม Drive ขึ้นมานะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปที่ โปรแกรม Drive ตรงนี้ค่ะ ค่ะ เมื่อเราล็อกอินเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น ให้เราเลือกนะคะว่าเราจะเลือกเมนูอันไหนนะคะ เราก็จะคลิกตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะเลือก แกนของ Form หรือ Google Form นะคะ ก็คลิกเข้าไปหนึ่งครั้งค่ะ นี่นะคะ ก็จะขึ้นธีมขึ้นมา คือธีมนี่คือฉากหลังของ แบบสอบถามหรือ Google Form ที่เราจะทำนะคะ ก็จะมีให้เลือกหลากหลายค่ะ แล้วแต่ความชอบเนาะ ก็เราอาจจะเลือกอันนี้นะคะ กด ตรงนี้ สมมติเราเลือกสีชมพูนี้นะคะ แล้วก็กด ก็กดโอเคค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาของ Google Form นะคะ ซึ่ง ตอนนี้ อ่ายังไม่มีอะไรนะคะ ก็จะมีให้เราใส่หัวข้อข้างบนนี้นะคะ นี่ค่ะ rename นะคะ ก็ให้เราใส่หัวข้อที่เราจะทำการ ทำแบบสอบถามว่าเราต้องการทำแบบสอบถามในหัวข้อไหนนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไป ก็จะมีขึ้นมาตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ลบ แล้วก็ให้เราใส่ชื่อแบบสอบถามที่เรา ต้องการลงไปค่ะ ค่ะขั้นแรกเลยนะคะ เริ่มต้นเราก็จะมาตั้งหัวข้อกันก่อน ชื่อเรื่องว่าเราต้องการชื่อเรื่องอะไร สมมติเราจะ เอาหัวข้อแบบสอบถามนักศึกษาวิชาเอกสังคมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ แล้วก็ พิมพ์ลงไปค่ะ นี่นะคะก็พิมพ์ วิทยาลัย เชียงรายนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้หัวข้อแล้วนะคะ แบบสอบถามนักศึกษาวิชาเอกสังคมศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ สมมติว่าเราได้หัวข้อแล้วนะคะ เราก็จะพิมพ์แล้วก็จะกดโอเคตรงนี้ค่ะ กดโอเคลงไปนะคะ นี่เราก็จะได้หัวข้อ มาแล้ว หัวข้อก็จะอยู่ปรากฏอยู่ข้างบนตรงนี้เมนูตรงนี้นะคะ ค่ะ ข้อแรกตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นหัวข้อคำถามของเรานะคะอ่าเราอยากถามอะไรอย่างแรกอาจจะเป็นชื่อสกุลนะคะ ก็พิมพ์ลงไป ชื่อ สกุล นี้นะคะ เราก็จะพิมพ์ลงไปแล้วก็จะเป็น อันนี้นะคะ question นี้ค่ะจะจะเป็นการเลือกประเภทนะคะ ว่าเราต้องการเลือกประเภทแบบ text แบบอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็น ประเภทให้เราเลือกนะคะ อ่าเมื่อเรา ได้ ตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะ ดูข้างล่างนะคะ ว่าเราจะทำอะไรต่อนะคะ ค่ะสำหรับ ด้านล่างนี้นะคะ คือเป็นคำถามที่ต้องการคำตอบนะคะ ต้องระบุคำตอบเท่านั้นนะคะ เราก็จะ คลิกตรงนี้นะคะ เมื่อเราคลิกเสร็จแล้ว เราก็จะมาดูตัวอย่างนะคะ นี่เราอาจจะเลือกเป็น text ค่ะ นี่นะคะ จะเป็นหัวข้อเดียวนะคะ แล้วก็จะคลิกตรงข้างล่าง แล้วก็ทำการดูตรงนี้นะคะ นี่นะคะ คลิกตรงรูปดินสอ edit คือการแก้ไขนะคะ คลิกตรงนี้ ว่าเออมันเป็นยังไงนะคะ เมื่อเราดูเสร็จแล้วก็ คลิกนี้เหมือนเดิมนะคะ ให้มันอยู่ในหัวข้อตรงนี้ อ๋อ เมื่อเรารู้ว่าชื่อสกุลอะไรแล้ว เราก็คลิกตรงนี้ แล้วก็ add item add item หมายถึงหัวข้อต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับหลายคนสงสัยว่าดอกจันด้านด้านหลังของชื่อสกุล ดอกจันสีแดงเนี่ยหมายความว่ายังไง ดอกจันสีแดงเนี่ยนะคะหมายความว่าเป็นคำถามที่ต้องระบุคำตอบเท่านั้นนะคะ สมมุติว่าชื่อสกุลใช่ไหมคะ เราก็ต้องระบุชื่อสกุลอย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งต้องการคำตอบค่ะ เมื่อเราได้คำถามข้อที่หนึ่งแล้ว แล้วก็คลิกคำถามข้อที่สองอาจจะเป็น อายุเอ้ยรหัสนักศึกษา สมมติว่าเป็นรหัส นักศึกษา นี่เราก็ใส่ไปก็ใช้ เทคเหมือนเดิมนะคะ ก็คลิก ด้านล่างนี้นะคะ ก็ดันขึ้นไป นี่นะคะ แล้วก็จะ add item ไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราต้องการอสอบถามเกี่ยวกับอะไรก็ add item ไปเรื่อยๆนะคะ สมมติว่าเราอยากถามอีก อย่างหนึ่งก็คือเบอร์มือถือ แล้วก็พิมพ์มือถือลงไปนะคะ คลิกตีสี่เหลี่ยมอะไรด้านล่างแล้วก็ดันขึ้นไป นี้มันก็จะเป็นแบบฟอร์มหน้าตาแบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเราได้ แบบสอบถาม ข้อมูลคร่าวๆด้านบนแล้วนะคะ แล้วก็จะมีแบบสอบถามที่มีหลายตัวเลือกเนาะ อาจจะมี คำถามที่มีหลายคำตอบนะคะ ซึ่งเราก็จะ add item ลงไปตรงนี้นะคะ แล้วก็จะใส่แบบสอบถาม ที่เราอยากรู้ลงไปตรงนี้นะคะ เช่นข้อหนึ่งนะคะ นักศึกษามีภูมิเอ่ยเกิดในภาคใด แล้วก็ใส่คำถามลงไปนะคะ แล้วก็เราก็จะมาทำการใส่คำตอบตรงตรงข้างล่างนะคะ ซึ่ง นี่นะคะ เราจะเลือก อ่า choose from a list นะคะ เราจะเลือก อ่า question ตรงนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นหลายตัวเลือกนะคะ นี่ก็จะมี เจ็ดคำตอบ เจ็ดตัวเลือกนะคะ ให้ อ่า ให้เราเลือกนะคะ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้ว เราก็กด ดันขึ้นไป นี้นะคะ ก็จะขึ้นไปแบบนี้นะคะ ก็จะขึ้นไปแบบนี้นะคะ แล้วก็คำถามที่สอง จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ ก็จะทำแบบนี้ค่ะ อ่า เราก็จะ add item เหมือนเดิมนะคะ ก็จะขึ้นหัวข้อขึ้นมานะคะ เราก็ใส่หัวข้อลงไปเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นคำถาม อ่า ข้อที่สองนะคะ ที่เราจะถาม ซึ่งเราจะใช้ อ่า ตัวนี้นะคะ multiple เราใช้ multiple นะคะ แล้วก็เราก็ จะ มีตัวเลือกด้านล่างนี้ก็แล้วแต่เราว่าเราจะมีกี่ตัวเลือกนะคะ แต่สำหรับดิฉันก็จะมี ห้า ตัวเลือกนะคะ ซึ่งถ้าเราทำเสร็จแล้วเราก็คลิกดันขึ้นไปเหมือนเดิมค่ะ นี่นะคะ มันก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ Other Other นี่หมายถึง อ่า อาจจะตื่นตอนบ่ายตอนเย็นตอนอะไรเงี้ย เราก็จะเป็นอื่นๆนะคะ ขึ้นไปมันก็จะเป็นคำถามแบบนี้นะคะ ซึ่งหลายๆข้อ ข้อต่อไปข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ก็แล้วแต่เราว่าเราต้องการเลือกแบบไหนนะคะ จะมีแบบฟอร์มหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็สามารถเลือกเองได้ค่ะ ค่ะ นี่ก็จะเป็น การใช้ Google Form แบบคร่าวๆนะคะ ที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ซึ่งดิฉันหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับ คุณผู้ชมไม่มากก็น้อยค่ะ สวัสดีค่ะ